เรื่องนี้แหละที่แบบ พูดกันไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้นไปก็ อย่า มันคงลืมยากอ่ะแต่ก็ อยากจะให้คิดว่าแบบ มันคือเรื่องที่เกิดไปแล้วอ่ะดีวายกลับไปกด delete มันไม่ได้อ่ะนึกออกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราทำแบบนั้นไม่ได้ก็อยากจะให้มองในมุมที่มันต่างกันไปว่าแบบ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะอะไรเงี้ยมองให้มันดีขึ้นขอโทษจริงถ้าเกิดสมมติว่าทำให้แบบปื้มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนัดมาแข่ง มันไม่ใช่งั้น คือแบบแค่พูดเฉยๆว่าแบบ ถ้าเกิดรู้สึกกดดันอะไรเงี้ยถ้าเกิดรู้ว่ามันเป็นการแข่งขันก็อยากจะให้แบบมองให้มันสบายๆชิวๆอะไรเงี้ย ขอโทษถ้าเกิดสมมติว่า <laughs> ทำอะไรให้ไม่สบายใจ
ไม่เป็นไรหรอกเอาจริง
จริงๆขอบคุณมาก
ร้อน เมื่อยไหมนั่งก็ได้นะนั่งเถอะ
สำหรับ รอนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ เนี่ยมีเรื่องเคยเกาะเกิดอะไรเนี่ยใช่ป่ะซึ่งที่เคยพูดกันจริงแบบ ก็มองดูแล้วจริงๆถ้าเกิดไม่ใช่พวกเราสามคนทุกคนเขาก็ดูรักกันดีนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันเป็นเรานี่หว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ ผมก็รู้สึกแย่นะตอนเนี้ยเอาจริงๆก็คือรู้สึกไม่ค่อยดีหรอกว่าแบบ แต่คนเป็นไงนิสัยต่างกันชัวร์อยู่แล้ว ตรงเนี้ยแต่ว่าแบบรอนเป็นของรอนงี้รอนไม่เคยมาด่ารอนไม่เคยมา ทำให้แท็บรู้สึกไม่ดีแค่แบบรอนก็อยู่ของรอนเนี่ยแท็บไม่เคยแบบเข้าไปแบบ เฮ้ยรอนแบบเรามาคุยอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าแบบ ก็อยากจะให้มันเปลี่ยนไปใหม่ไงแต่ก็จะพยายามแบบมากขึ้นเยอะ ให้มันแบบทุกอย่างมันดีขึ้นเพราะถ้าเกิดมัวแต่แบบคิดว่าแบบเฮ้ยมันใช่ป่าววะ มันแบบ มันจะคุยรู้เรื่องป่าววะอะไรเงี้ยมันก็จะแย่นึกออกป่ะ หลังจากนี้มันก็จะเป็นอย่างที่ครูรักพูดไม่ได้ เพราะงั้นมันก็ต้องเปลี่ยนไปขอโทษถ้าเกิดทำให้รู้สึกไม่ดี
ไม่เป็นไร คุยกันเดี๋ยวคุยกันโอเคครับ โหมันกอดตุ๊กตาหมียักษ์เลย
ที่พิงค์ พูดตรงเลยนะ คือตอนแรกๆผมก็แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมพี่ต้องอย่างนี้วะ ทำไมต้องแบบ ร้องไห้วะ พี่เป็นไรวะ ใช่ แต่คือแบบ พอแบบ ได้คุย วันนั้นน่ะที่พี่ร้องไห้เนี่ยที่เราไปคุยกันตรงเนี้ย ก็แบบ ผมก็รู้เริ่มรู้ ว่า ข้อแรกคือผมจะไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ เขาเป็นของเขาอย่างนี้ แล้วตอนนั้นผมก็ดันคิดว่าแบบ เขาเป็นอย่างนี้ก็เป็นของเขาไปดิเราก็อยู่ของเรา ไม่เดือดร้อนพี่ไม่ทำผมเดือดร้อนผมไม่ทำให้พี่เดือดร้อน แต่คือพอมันมาถึงตอนนี้มันกลายเป็นว่าแบบ มันไม่ถูกที่ผมมองอย่างนั้น พี่เป็นอย่างนี้ผมก็แบบจะไปมองว่าพี่แบบเฮ้ยยังไงวะมันก็ดูเหมือนผมต่อต้านถูกป่ะ เพราะฉะนั้นก็หลังจากนี้มันก็ต้องเปลี่ยนไป ผมก็จะคือ มันก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นถ้าแบบก็คือเราก็เล่นกันอยู่แล้วอะถูกปะล่ะ ก็พี่บอกว่าให้มันเป็นเหมือนเดิมมันก็เป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ การสนิทกันมันก็ต้องนะใช้เวลานิดนึงอะ คือแบบเราไม่ได้แบบมาคุยเรื่องแบบ เหมือนที่ผมคุยกับพี่กีแบบอะไรเงี้ย เพราะงั้นมันก็ต้องมีเรื่องอื่นซึ่งตอนนี้อาจจะแบบยังไม่เจอเปี้ยงแล้วแบบมาสนิทกันแต่ว่าแบบมันก็ต้องเจอเขาสักวันอะไรเงี้ยก็จะพยายามค่อยๆหากันไปจนกว่าเราจะได้สนิทกันจริงๆโทษพี่โทษ
เมื่อยก็นั่งได้นะครับ
พี่โบ ไม่มีอะไรเนาะ ก็โอเคสบาย ก็นั่นแหละที่ผมเคยทำให้พี่แบบรู้สึกว่าผมแบบโหดอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไอเด็กนี่มันไม่ชอบเราว่ะอะไรเงี้ยคือจริงๆพี่ก็รู้แล้วว่าผมเป็นคนไง ผมก็ค่อนข้างชัดเจนนะ ในระดับหนึ่งว่าผมเป็นคนยังไง ก็นั่นแหละก็ถ้าเกิดทำให้แบบ มีส่วนที่ทำให้ต้องร้องไห้อะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วย จริงๆเพราะตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรจริงๆคิดแต่แบบเอาให้พี่ปั๊มหายก็หาย <laughs> ให้หายดีก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรจริงๆ ก็ถ้าเป็นคนอื่นมันอาจจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ <laughs> แบบมันผิดไปแล้วก็ขอโทษจริงครับ
ไม่มีอะไรแล้ว
นี่ยิ่งไม่มีอะไรใหญ่เลย <laughs> ก็
อาจจะมีก็ได้นะ อาจจะมีก็ได้นะ
อาจจะมีก็ได้
ไม่รู้นะที่เราไม่รู้ตัว
ก็ขอโทษ ที่ทำให้ <coughs> วีคนี้มันอาจจะง่ายกว่านี้ถ้าเกิดเป็นคนอื่นคู่กับหนู <laughs> ไม่รู้ก็อ้าวมันก็เป็นเพื่อนกันมันก็ยิ่งเล่นใช่ไหมล่ะมันก็ยิ่งมีอะไรที่ทำให้แบบ ก็ต้องมานั่งจับมือเนี่ยมองตามันก็ลำบากนึกออกปะ มันก็ตลกอ่ะ เพราะงั้นมันก็แบบ ก็ขอโทษที่ทำให้มันยากขึ้นแล้วขอโทษอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบเคยทำให้เสียใจอะไรเงี้ย โอเคนะ <laughs> มาเลยพี่ ก็ โอเค ขอโทษ <laughs> ยังโอเคโอเคโอเคก็ไม่มีอะไรเรานะสบายใจ โอเค ก็ขอโทษถ้าเกิดทำให้คิดว่าแบบพวกเราเป็นคนพูดที่มันดูไม่น่าไว้ใจขนาดนั้น ดูว่าแบบเฮ้ยแหมปั๊ม แอบไปร้องไห้ ขอโทษที่แบบทำให้ พอถ้าเกิดมันไม่มีการแบบทำให้รู้สึกอย่างนั้นมันก็คงไม่คิดหรอกใช่ปะล่ะ แต่บังเอิญมันมีไงมันมีแบบ จุดที่แบบทำให้พี่ปั๊มคิดแบบเฮ้ยมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไว้แสดงว่ามันอาจจะต้องเป็นพวกนี้แน่เลย เพราะนั้นเนี่ยที่มันเป็นจุดนั้นก็เลยแบบต้องขอโทษที่ทำให้มันเกิดขึ้น ขอโทษจริงพี่